สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตำนานสะพานบ้านน้ำน้อยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตามหน้าประวัติศาสตร์ในจังหวัดสงขลาว่าราววันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่หาดเก้าเส้งจังหวัดสงขลาในเวลา สองนาฬิกาทหารญี่ปุ่นเคลื่อนทัพมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณบ้านน้ำน้อยซึ่งในขณะนั้นคงเป็นเวลาใกล้รุ่งเต็มแก่ทั้งชาวบ้านน้ำน้อยและทหารได้ช่วยกันตั้งแนวป้องกันทหารญี่ปุ่นที่แถวสะพานรถไฟบ้านน้ำน้อยและมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่เหมืองหินทำการระเบิดรางรถไฟให้ขาดแล้วนำใบไม้ใบหญ้ารวมถึงเศษกิ่งไม้เล็กๆมาปิดบังอำพราง เอาไว้ว่ารางสะพานยังไม่ขาดเมื่อทหารญี่ปุ่นเคลื่อนทัพมาถึงบ้านน้ำน้อยด้วยรถไฟในยามเช้าจากคำบอกเล่ารถไฟที่ลำเลียงทั้งทหารและเสบียงก็ตกรางลงสู่แอ่งน้ำใหญ่ที่ไหลมาจากเหมืองแร่เก่าทหารญี่ปุ่นหลายคนถูกรถไฟทับตายบางคนก็ถูกรถไฟชนจนตกน้ำในจำนวนนั้นมีอยู่หลายคนที่ตกแอ่งน้ำไปพร้อมๆกับขบวนรถไฟส่วนพวกที่พยายามว่ายน้ำเข้าหาฝั่งก็ถูกทหารตำรวจที่สนธิกำลังกันระดมยิงด้วยปืนปรากฏศพตายลอยเกลื่อนแอ่งน้ำเป็นจำนวนมากบ้างก็ว่าทหารบางคนที่ว่ายน้ำขึ้นสู่ฝั่งได้ถูกชายฉกรรจ์ใช้มีดดาบขวานทั้งจามทั้งฟันอย่างไม่ยั้งมือบางคนแขนขาดบางคนขอ หาหักบางคนคอขาดสะบั้นด้วยคมดาบเลือดท่วมแอ่งแห่งนั้นอย่างสยดสยองทหารญี่ปุ่นครั้งตั้งหลักได้ก็ระดมยิงตอบโต้กลับไปบ้างจนระยะเวลาการสู้รบของทั้งสองฝ่ายผ่านไปถึงเวลาเที่ยงตรงทางฝ่ายไทยได้รับคำสั่งหยุดยิงสำรวจพบว่าทางฝ่ายไทยมีทหารเสียชีวิตสองนายพลเรือนสองคนและเชื่อกันว่าผลจากการรบที่สะพานมรณะบ้านน้ำน้อยในครั้งนั้นทำให้มีทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตอยู่ในราว สี่ศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ ศพและชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าสถานที่ใดก็ตามที่มีคนตายในแบบอปกติมากๆตายโหงสถานที่แห่งนั้นจะเฮี้ยนน่าดูชมคนเฒ่าคนแก่หลายคนเรียกสะพานรถไฟบ้านน้ำน้อยว่าสะพานสายมรณะบ้างก็ว่าเป็นสะพานผีตายโหงเคยมีเรื่องเล่าในอดีตว่าเคยมีกลุ่มคนมายืนโบกรถอยู่ที่แถวแถวสะพานรถไฟดังกล่าวโบกรถเพื่อจะไปสงขลาพอรถให้ขึ้นมาปรากฏว่าระหว่างขับกลุ่มคนดังกล่าวก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยทำเอาคนขับรถถึงกับจับไข้ไปหลายวันเชื่อหรือเปล่าล่ะทางรถไฟสายหาดใหญ่สงขลาโดยเฉพาะตรงบริเวณราวสะพานบ้านน้ำน้อยปรากฏว่าเมื่อราว สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เองมีการทำถนนและปรับปรุงขยายถนนกันอยู่พักใหญ่ๆจึงแล้วเสร็จ ไอ้ตอนที่จะมีการปรับปรุงขยายถนนนี่เองสิครับมันเกิดเรื่องขึ้นมีการก่อสร้างบ้านพักคนงานซ่อมถนนตรงบริเวณติดๆกับราวสะพานรถไฟเก่านานๆเข้าหลายๆเดือนไปมีข่าวเล่าลือกันว่าคนงานโดนหลอกกันต่างงองอนานาสารพัดประมาณว่าเฮี้ยนน่าดูเขาลือกันผีหลอกแบบไหนล่ะบ้างก็ว่าตอนดึกๆมักจะมีเสียงคนมาเคาะประตูบ้างก็ว่าเห็นเป็นคนหลายๆคนเดินไปเดินมาอยู่แถวๆสะพานนอสักพักก็หายไปบ้างก็ว่ามีเสียงร้องโหยหวนตอนกลางดึกทำเอาคนงานหลายคนถึงกับขวัญหนีไปเลยก็ว่าได้เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ